ไม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ นุชจะพาทัวร์บ้านของนุชเองนะคะว่านุชเก็บข้าวของอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ประมาณวันที่27นะคะ น่าจะประมาณวันที่ 27 ค่ะ ก็ พี่คนนึงนะคะ เราไปทานก๋วยเตี๋ยวเขาก็บอกว่าวันที่ 28 นี้ต้องระวังนะคะ ก็คืออันที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ก็เราก็เลยกลับบ้านมาก็คุยกับแฟนว่าเก็บข้าวของเลยไหมนะคะ เพราะว่าส่วนตู้เย็นนู่นนี่นั่นเราก็ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ไม่ได้เก็บแบบในเราก็เลยว่าคิดว่าจะเก็บในบ้านนะคะ ส่วนตู้เย็นเราก็เอาเข้ามาเก็บในบ้าน แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ส่วนกล่องขนมของนุชเราก็ไปเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าหนูก็ ส่วนหนูนะคะก็มา แบบว่ามากัดมาอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าก็ได้เท่าไหร่ก็เอาแค่เท่านั้นนะคะ ส่วนที่แบบไม่ค่อยโอเคเราก็ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ใน อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ส่วนณตอนนี้นะคะก็คือว่าไม่มีแก๊สใช้แล้วนะคะ ส่วนในเมืองแสนหวีก็ไม่มีแก๊ส เมืองลาเซียวก็ไม่ได้เติมแก๊สแล้วนะคะ ส่วนกดขายนะคะ เขาจะเปลี่ยนถังเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าถังของเรายังเป็นถังที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนที่นู่นจะเป็นถังที่เก่ามากๆนะคะ เราก็เลยไม่อยากแลกด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้แลกมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีแก๊สใช้แล้วนะคะ ส่วนข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่าง ก็บางอย่างที่ ตอนนี้นะคะ เพราะว่ายึดเมืองลาเซียวได้แล้วนะคะ ก็จะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ส่วน กระเทียมหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เพราะมะเขือเทศมาจาก ตองกีนะคะ ตองจีอ่างป้านนั่นเองนะคะ ก็ที่นู่นราคาจะถูกมากนะคะ ก็ประมาณ1กิโลกว่าๆนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า1จอยนั่นเองนะคะ ก็ประมาณแค่เกษตรกรนะคะ ก็ได้แค่350 จัดนะคะ คิดดูสิมันแค่นิดเดียวนะคะ แต่ที่นี่ก็ขายแพงมากนะคะ เมื่อก่อนก็จะ1จ้อยจะประมาณ 6,000 ค่ะ ประมาณ 6,000 นะคะ พอนุชไปซื้อมาครั้งแรกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนหอมหัวใหญ่นะคะ นุชเคยได้ซื้อ 6,000 จาร์ด 8,000 จานนะคะ แต่ณตอนนี้แค่ 5,000 แล้วนะคะ ก็ลงมานิดนึงค่ะ ส่วนน้ำมันก็ราคาขึ้นนะคะ น้ำมันรถก็ขึ้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าค่าเงินจาร์ดมันอ่อนแรงนะคะ เพราะว่าต้องใช้ ส่วนที่แสนหวีนะคะ ต้องใช้เงิน ส่วนมากจะใช้เงินหยวนซื้อข้าวของเครื่องใช้นะคะ แล้วก็ส่วนน้ำมันรถนะคะ ก็ ที่ปั๊มเขาต้องใช้เงินหยวนนะคะ แล้วก็ส่วน ข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องไปซื้อแถวชายแดนก็จะใช้เงินหยวนมากกว่านะคะ แล้วก็ส่วนข้าวของเครื่องใช้ของไทยนะคะ ที่นำมาขายที่นี่นะคะ ก็ต้องใช้เงินไทยใช่ไหมคะ เงินก็แบบราคาทุกอย่างก็จะพุ่งเลยนะคะ แต่ณตอนนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าค่าน้ำมันก็ลงมานิดนึง ส่วนข้าวของเครื่องใช้ก็เราก็เคยซื้อไว้ด้วยนะคะ ก็ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ก็ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ส่วนที่เมืองแสนหวีนะคะ ก็ ตอนแรกว่าจะเล่าแค่นิดเดียวนะคะ ก็มาเรื่อยๆเลย ตอนนี้นะคะก็จะมีรถจากเมืองว่าวิ่งผ่านเมืองแสนหวีได้ แล้วก็รถจากจีนนะคะ รถทะเบียนจีนก็วิ่งจากแสนหวีได้ แต่ตอนนี้นะคะ ถึงว่าไม่มีทะเบียนรถนะคะ ไม่มีทะเบียนรถเป็นรถเถินก็สามารถวิ่งได้ แถวๆนี้ได้นะคะ เพราะว่า ทางนี้ก็สามารถวิ่งไปแถวเมืองว่าได้ แต่ว่าต้อง มีใบอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะไปขนของไปนู่นไปนี่นะคะ เราก็สามารถบอกได้อันนั้นต้องไปขอที่สำนักงานของทหารโกกังนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสำนักงานอยู่แถวไหนนะคะ อันนั้นก็เราก็สามารถไปได้ ส่วนนุชนะคะ ไปกดขายไปได้นะคะ แล้วก็ไปแบบว่าชินเฉวยหอเล่าไก่นะคะ ส่วน เรานะคะพ่อเราเป็นเชื้อ เขาจะมีแบบว่าเป็นคนพม่า แต่ว่าเป็นเชื้อสายไทยใหญ่นะคะ เราก็สามารถไปได้เพราะว่าไม่ได้มีปัญหานะคะ แล้วก็ส่วนรถนะคะ เหมือนอย่างที่นุชบอกนะคะ ไม่มีทะเบียนก็สามารถวิ่งได้ในแถวแสนหวีนะคะ วิ่งได้ไปถึงเมืองลาเซียวก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากไปท่าชิเหล็กนะคะ ก็ไปได้ทั้งสองทางนะคะ ไปทั้งชินเฉวยหอน้ำตึก ปังซังเมืองลา แล้วก็ไปที่ท่าชีเหล็ก ไปเชียงตุงท่าชีเหล็กก็ไปได้นะคะ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นเส้นทางไปทาง ลาเซียว กาลี่กุนฮิงนะคะลาเซียวน้ำลัน เมืองใหญ่เกซี แล้วก็เกซีกาลี่ กุนฮิงกาลี่ แล้วก็เชียงตุงท่าชีเหล็กแถวนี้ก็ไปได้นะคะ ถนนก็บางเส้นทางก็อาจจะต้องไปทางลัดนะคะ ส่วนที่ เมืองใหญ่นะคะ น่าจะต้องไปทางลัดนะคะ เพราะว่ายังเป็นทหารพม่าเขาปกครองอยู่นะคะ ส่วนที่แสนหวีนะคะ ที่นุชเคยบอกว่าแถวแสนหวีลาเซียว เพราะว่ามันมีทางลัดอีกทางหนึ่งที่เขาทำมาเพื่อที่จะให้คนแสนหวีแล้วก็คนหลาย ๆ ที่นะคะ สัญจรไปมาที่เมืองลาเซียวได้นะคะ ก็ถนนเส้นนั้นก็คงใช้อยู่นะคะ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ได้ใช้เยอะเท่ากับ ถนนหลักนะคะ ถนนราดยาง ถนนแบบว่าถนนจริง ๆ นะคะ ตอนนี้ก็สามารถไปได้แล้วนะคะ ไปได้ปกตินะคะตอนนั้นนุชไปที่เมืองลาเซียวอยู่2รอบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยกล้าถ่ายด้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นสำหรับเส้นทางนะคะ แล้วก็สำหรับ ตอนนี้นะคะ ก็ข้อมูลผุดขึ้นมาอีกอันนึงก็คือว่า ทหารพม่านะคะ ห้าม คนที่มีเชื้อสายปลองก็คือเป็นตะอังนะคะปลองแล้วก็กูก้างแล้วก็ น่าจะเป็นกระชินนะคะก็คือกระชินหรือว่าเป็นระข่ายนะคะก็เขาจะอันนี้ไม่ได้ทราบแบบแน่ใจนะคะว่ามีหลายเชื้อชาตินะคะหลายชนเผ่านะคะที่เขาห้ามไม่ให้ออกแล้วก็ส่วนแชนบิเนก็คือว่าเป็นรัฐของ แชนสเต็กนะคะก็คือรัฐไทยใหญ่นั่นเองนะคะก็จะนำหน้าด้วย13ทับนะคะก็คือสตงมินซาวนะคะก็คือ13ทับเขาจะแบบไม่ค่อยให้ขายตัวเครื่องบินตัวนู่นตัวนี่นะคะเขาก็จะ แบบว่าห้ามแบบนี้นะคะแต่ว่าที่ห้ามหนักๆก็คือว่าคนที่ ปลาง โกก้างว่าแล้วก็ระข่ายนะคะน่าจะเป็นสี่ชนเผ่าหรือว่าสี่เชื้อชาตินะคะเขาจะห้ามแบบหนักเลยนะคะวันนี้นุชส่งผู้โดยสารนะคะเพื่อที่จะไปท่าชิเหล็ก แต่ก็เป็นคนแสนหวีนี่แหละค่ะเพื่อที่จะไปท่าชิเหล็กแต่ว่าในบัตรประชาชนของเราถ้าหากว่าเรา พ่อกับแม่นะคะก็ ถ้าหากว่าแม่เป็นคนไทยใหญ่พ่อเป็นคนปะลองนะคะก็จะเป็นปะลองชั้นนะเป็นแบบนี้นะคะก็แบบ ไปยากนะคะไปยากเขาที่จริงพี่เขาเป็นไทยใหญ่แบบว่าไทยใหญ่จริงๆนะคะนุชก็ไม่ได้ถามไปไงฮะว่าพี่ก็เขาพูดมาแบบไทยใหญ่แบบชัดแจ๋วแล้วก็เขาก็อยู่ที่ในเมืองแสนวีนุชก็ไม่คิดว่า เขา จะมี เป็นลูกครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะก็ไปไม่ได้นะคะเขาจะมีการแบบว่าตรวจแบบเข้มงวดมากนะคะคิดดูสิคะว่าก็ไปไม่ได้ที่ไปได้ณตอนนี้นะคะที่ไปได้สะดวกที่สุดก็คือไทยใหญ่กับพม่า ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ เมืองแสนหวีนะคะแต่ณตอนนี้ก็คือว่าแสนหวีก็สงบอยู่นะคะก็ไม่ได้มีการสู้รบแต่อย่างใดนะคะส่วนเมืองกดขายเมื่อวานวันที่27เดือนสิงหาคม ใช่สิงหา2024นะคะ ก็ได้ยินว่า ได้ปิดร้านกันเร็วขึ้นนะคะส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาบอกว่าให้ระวังนะคะวันที่28นะคะ และณตอนนี้ก็คือเมืองลาเซียวก็มีผู้คนมาเยอะนะคะแล้วก็แสนหวีก็คึกคักกันขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างคลิปก่อนๆนะคะที่นุชบอกว่าแสนหวีแทบจะเป็นเมืองร้างนะคะวันนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะณตอนนี้ก็มี คนมา จับจ่ายซื้อของนะคะแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันเยอะนะคะแล้วก็ส่วนเมืองกดขายนะคะหลังจากที่ ทหารพม่าเอาระเบิดมาทิ้งที่ตลาดเมืองกดขายนะคะ ก็เงียบเหงาไปนะคะ เงียบเหงาไปแต่ก็จะมีการซื้อของตอนเช้านะคะ ไม่เกินแบบว่า 7-8 โมงเช้าอะไรประมาณนี้ก็จะเก็บร้านกันนะคะ ที่เมืองกดขายนะคะ ก็สถานการณ์ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนต่อไปนี้นะคะนุชจะพาทัวร์บ้านนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์บ้านนิดนึงค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณในโถงบ้านนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าวรันดานะคะ ส่วนถ้าหากว่าได้ไปจริงๆ ก็ส่วนเก้าอี้นี้ก็จะเอาเข้าไปอยู่ในห้องของนุชกับแฟนนะคะ อันนี้ก็น่าจะเอาเข้าไปไม่ได้นะคะ ส่วนประตูนี้ก็เล็กไปนะคะ อันนี้มันใหญ่กว่านะคะ คงไม่เอาไว้ไม่ได้นะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนที่นี่จะเป็นแถวนี้จะเป็นกล่องขนมของนุชไงคะ เห็นไหมคะ ส่วนตรงนู้นดีนะคะ ที่ระเบิดลงแบบว่าลงข้างนอกแล้วก็โดนนิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณนั้นเองนะคะ แล้วมาตรงนี้ค่ะ ส่วนตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตู้ทำป๊อปคอร์นก็เอามาไว้บนนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ส่วนกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่แบบว่าฉุกเฉินนะคะ ก็คือมีทุกอย่างนะคะ เก็บไว้อย่างนี้นะคะ คือข้าวของนี้นะคะสำหรับนุชกับแฟนสำหรับลูกกับนุชเองนะคะ ส่วนแฟนนุชยังไม่ได้จัดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องทำขนม แล้วก็ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตู้เย็นแล้วก็เครื่องทำขนมส่วนข้างบนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกล่องทำขนมนะ กล่องทำขนมของนุชเองนะคะ นุชเอาไปใช้เอาไปไว้ในห้องของพ่อกับแม่นะคะ ไปดูกันนะคะว่าแบบมันเยอะขนาดไหนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานของหนุ่ยนุ้ยนะคะ แล้วก็กล่องนะคะอันนี้ก็เป็นกล่องกล่องหมดเลยนะคะ กล่องทำขนมนะคะ ก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราเก็บนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้เนาะนุชก็จะใช้ใส่ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณส่วนในห้องครัวนะคะ ก็เอาตู้เย็นนู่นนี่นั่นออกไปแล้วก็จะกว้างขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณทำกับข้าวนะคะ ส่วนแก๊สไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแก๊ส อันนี้ก็จะเป็นข้าวเครื่องปรุงนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำกับข้าวนั่นเองค่ะ เราก็ต้องใช้ถ่านอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็ให้น้องเขยมาตัดหญ้าทิ้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าว่าจะปลูกจริงๆ ก็กลัวว่าต้องหนีนะคะ ก็เลยไม่ได้ปลูกไม่ได้ทำอะไร ส่วนเก้าอี้แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ ถ้าจำเป็นต้องหนีจริง ๆนะคะ เราจะเอาไปเก็บในห้องนอน <laughs> เอาไปเก็บในห้องนอน ส่วนตรงนี้ก็คงต้องเหลือแค่เครื่องโม่ปูนนะคะ โม่ปูนนะคะ แต่ว่ามันเอาไว้ไม่ได้ค่ะ มันเข้าประตูไม่ได้ไงคะ ก็เลยแบบว่าต้องทำแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนุชค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ